ห่างบ้านมาไก๋ย่อมคิดถึงบ้าน คิดถึงของกิ๋นบนดอย ของกิ๋นฝีมือป้อแม่ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะปามาผ่อบรรยากาศก๋านแก๋งข้าวเบ๊อะของคณะครูและนักเรียนหอพักโฮงเฮียนบ้านมูเซอนะครับ วันนี้หมู่เฮาจะแก๋งข้าวเบ๊อะใส่หน่อไม้ ใส่เห็ดถอบ และใส่จิ๊นหมู เลี้ยงนักเรียนหอพักกว่า 100 ชีวิต ซึ่งเป๋นแก๋งข้าวเบ๊อะหม้อใหญ่ตี้สุดตี้เกยเยียะมาเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเฮาจะหื้อนักเรียนสับหน่อไม้ก่อน จากนั้นก็เอาหน่อไม้ไปต้มกับข้าวสารจ๋นสุก ระหว่างต้มหน่อ เฮาก็จะหื้อนักเรียนย่างจิ๊นหมู โดยเฮาจะเลือกใจ๊จิ๊นหมูสามจั๊นติดกระดูก ย่างหื้อหอมๆ เมื่อใก้จะสุก เฮาก็เอามาหั่นเป๋นจิ๊นๆ หั่นจิ๊นเสร็จแล้ว เฮาก็มาซอยเห็ดถอบกั๋นต่อ วันนี้หมู่เฮาใจ๊เห็ดถอบกว่า 3 ลิตรตวยกั๋น จากนั้นเฮาก็มาเตรียมเครื่องปรุง และเครื่องปรุงตี้ใจ๊ก็จะประกอบไปด้วยสมุนไพรพื้นบ้านตี้หลากหลาย บ่ว่าจะเป๋นจักไค ข่า หอมขาว หอมแดง เครื่องเทศ ใบมะกรูด ขมิ้น หอมระกา และตี้ขาดบ่ได้เลยก็คือเมล็ดตะไคร้ต้นและใบตองหอมสดๆ ใส่พริก ใส่เกลือ ใส่เครื่องปรุงเสร็จแล้วก็ตำ ตำหื้อเข้ากั๋น ตำได้ตี้แล้วเฮาก็เอาไปใส่หม้อ สูตรเด็ดของเฮาก็คือจะใส่น้ำล้างครกลงไปตวยนะครับ ในระหว่างนี้เฮาก็จะกวนๆ หื้อเข้ากั๋น และเพื่อหื้อข้าวบ่ติดหม้อนั่นเอง กวนๆ ไปเรื่อยๆ เฮาก็ใส่เห็ดถอบต้มสุกและผักกาดขมลงไป เมื่อทุกอย่างสุกได้ตี้แล้ว เฮาก็เอาใบตองหอมแห้งมาย่างหรือลนไฟหื้อกรอบๆ เสร็จแล้วเฮาก็จะเอาใบตองหอมตี้ย่างมาขยำดูดีดูดีลงไปในหม้อจะอี้ บอกได้เลยว่ากลิ่นหอมได้เอกลักษณ์ขนาด แก๋งหม้อนี้อาจทำหื้อนักเรียนหลายคนหวนคิดถึงคนตี้บ้าน คิดถึงป้อแม่ตี้เกยเยียะหื้อกิ๋น ก๋านแก๋งข้าวเบ๊อะเตื้อนี้จึงเป๋นเสมือนเครื่องเตือนใจ๋หื้อละอ่อนนักเรียนได้มีแฮงผลักดันในก๋านศึกษาเล่าเรียน เพื่อตี้วันนึ่งจะได้ปิ๊กมาเลี้ยงดูป้อแม่ตี้ยอมเยียะก๋านอย่างเหน็ดเหนื่อยเพื่อส่งเขาเฮียนหนังสือตลอดมานั่นเองครับ